นี่ค่ะส่วนผสมมีแค่นี้เองค่ะง่ายมาก ไม่มีอะไรยุ่งยาก เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ จะใช้เป็นมันจากไก่ เป็นส่วนหนังติดมันนะคะ เอามาเลาะออกแล้วก็เอามาผัดแทนน้ำมัน ก็จะมีใบมะกรูดฉีก มีกระชายนิดหน่อยนะคะ หั่นใส่ลงไป มีผงปรุงรสรสดี1ช้อนชา แล้วก็น้ำตาล1ช้อนชาอยู่ในนี้ ไม่ถึงช้อนชาดีค่ะ ก็เกือบเกือบช้อนหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะกับซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะผสมรวมกันนะคะ ง่ายๆ ใส่ทีเดียวเลยไม่ต้องแยกยุ่งยากพริกแกงนี่ตำเองนะคะ เป็นพริกแกงเผ็ดแบบหยาบแกง ก็ง่ายๆค่ะ อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ เป็นพริกแกงเผ็ดแบบหยาบ ง่ายๆ โอเคกระทะตั้งพร้อมแล้ว เปิดไฟ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มที่นี่เลยค่ะ มันไก่ จะใช้มันไก่แทนน้ำมันพืชนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมันพืช ใส่ลงไปเลยค่ะ เยอะแล้วก็ตัวใหญ่มาก ก็ใช้เป็นมันไก่ส่วนที่ติดหนังค่ะ ใช้แทนน้ำมันพืชไปได้เลย เดี๋ยวก็ค่อยๆเคี่ยวให้น้ำมันออกมา แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัด จะใช้เป็นมันไก่แทนนะคะ จะไม่ใช้น้ำมัน พวกน้ำมันพืชจะไม่ใช้ เพราะว่ามันไก่มันก็ออกมาอยู่แล้วนี่ค่ะ หนังมันจะเหนียวเหนียว ไก่อันนี้จะเหนียวมาก คนไทยถึงเรียกไก่เหนียวนะคะที่นี่ คนเยอรมันเรียก Supperhuhn สำหรับไก่สำหรับทำซุป มันเยอะ ออกมาแล้วค่ะ ดูหน้าตามัน หนังนี่จะเหนียวเคี้ยวกรุบๆนะอร่อยดี พอเริ่มมันออกมาก็ตามด้วยนี่เลยค่ะพริกแกงอันนี้จะใส่พริกแกงเยอะหน่อย จัดไปแซ่บๆหอมแล้ว ดูมันสิคะไม่ต้องใช้น้ำมันพืชเลยค่ะ ผัดให้พริกแกงหอม แล้วค่อยใส่ไก่ลงไปผัดนะคะ นี่ก็เริ่มออกสีสันละ เริ่มหอมแล้ว เสร็จแล้วได้ที่แล้วก็นี่เลยค่ะ ตามด้วยนี่เลยเนื้อไก่ค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้จะสับ บางชิ้นจะใหญ่หน่อย เพราะว่าไม่มีมีดปังตอสับสับเท่าที่สับได้ กระดูกจะแข็งมาก ง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะ วัตถุดิบก็หาได้เท่าที่มีค่ะ เพราะว่า วัตถุดิบบางอย่างจะไม่เหมือนอยู่ที่เมืองไทยเรา พวกผัก สมุนไพรอะไรพวกนี้จะมี แต่ว่ามันส่วนมากมันจะเป็นแช่แข็ง บางทีเราไม่มีเวลาไป ก็ซื้อมาทีนึงก็เอามาใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ก็ซีอิ๊ว รวมกันค่ะน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรส นี้ต้องเคี่ยวให้นานนิดนึงนะคะเนื้อไก่มันจะเหนียวมากเลย แต่ว่าก็อร่อยอะค่ะ กินกรุบๆ ปิดฝาไว้แล้ว ให้มันระอุนิดนึง ทีนี้จะใช้เวลานานกว่าไก่ธรรมดานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เสียดายไม่มีใบกะเพราอะปกติต้องใส่ใบกะเพรา แต่ไม่ได้ไปร้านเอเชีย ก็ได้แค่นี้ค่ะตามมีตามเกิด แซ่บเบอร์ ถ้าใครจะมีพวกผัก มะเขือค่ะ ก็ใส่ลงไปได้นะคะ แต่อันนี้ไม่มี ก็ได้แค่นี้ค่ะ แต่ว่าหน้าตาก็ดูดีนะ ซิมเบิง อร่อย แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ สุดๆ โอเค เรามาจัดจานกัน สภาพหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาดี รสชาติดีด้วย แซ่บเวอร์ ลองทำกินกันดูนะคะ เดี๋ยวตักข้าวแป๊บ